ครับวันนี้ ทำ ลาบปลาดุกให้กินครับ ไม่ให้กินเนี่ยผมกินให้ดูเฉยหนึ่ง สอง สาม สามสิบสี่จำไว้นะครับ สูตรมันง่ายมากเลย ใครก็ทำได้ครับ พยายามให้มะนาวกับ น้ำปลาพอๆกันนะมะนาวจะมากกว่านิดนึง ใส่ชูรสสักนิดนึง ตามสูตรครับ น้ำตาลเนี่ยสัก ช้อนนึงก็ได้ คนมันจะครับ พอแล้ว ละลายเยอะ ไปพริกตามใจชอบเลย เผ็ดไปไม่รู้ ผมชิมนะ อืม น้ำตาลยังไม่ละลาย อืม แซ่บ ขออีกนิดนึงฮะน้ำตาล พอ คราวนี้ก็ ดุกทอดครับ ทอดแต่เมื่อเช้าแล้วไม่กรอบแล้วล่ะแต่นะ กินได้ คลุกเข้าไป เพราะว่าเมื่อเช้า ทำดุกทอดน้ำปลาเนี่ยไหนก็ไหนๆกระทะเลอะทีเดียวก็ทอดไปครบเลยฮะ นี่ นี่ ข้าวคั่ว อย่าไปใส่เยอะฮะ มันจะหมดแล้ว คลุกไป ผักชีไปเรื่อยผักชีปลอดสาร ปลูกเองครับเหมือนมะนาวเหมือนกันมะนาวของผมก็มะนาวปลอดสารอะ เรียกมะนาวข้างรั้วของผม อยู่ข้างรั้วปลูกเอง สุดท้ายก็ ต้นหอมผักชี หอมต้นหอมผักชีหอมแดง โรยเข้าไป รับรองอร่อยแน่นอน ลองทำดูนะครับ ผมก็ ทำกิน ทุกวันทุกวันนะฮะมัน ไปซื้อก็ไม่อร่อยนะถ้าถามผมนะ เสร็จแล้วครับ ลาบปลาดุกพร้อมผัก น่ากินมาก เห็นไหม ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ